ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เรากลัวอะไร เราก็ต้องฝึกบ้าง เราก็ต้องฝึกอยู่คนเดียว เราอย่าไปถามถึงผีสางเทวดา ไม่ต้องไปสนใจมันทั้งนั้น เขาเรียกว่าฝึกอยู่คนเดียว จริงๆแล้ว เราก็คือผีนั่นเองจึงเรียกว่าเรากลัวตัวเอง ทำไมถึงบอกว่าผี ว่าตัวเรา เรามีผีเข้ามาสิงสู่ได้ไหม มาได้ มันเป็นอารมณ์ เรามีความกลัว จึงเรียกว่าผีทั้งนั้น ทำไมถึงเรียกว่าผี เราก็ยังมีเปรต ผีกระสือ ผีกระหัง จึงเรียกว่าอยู่ในตัวเราทั้งนั้น ทำไมผีเหล่านี้ถึงยังไม่ไปเกิด ก็เพราะเราเลี้ยงผีไว้เราไม่อุทิศบุญกุศลให้เขา ทำไมมันเกิดจากอะไร เป็นรากเหง้า ทำไมเปรตพวกอสุรกาย พวกผีเหล่านี้ ผีกระสือ ผีกระหังพวกนี้ ผีกระหังมันผีตะกละ มันกินไม่เลือกเวลา มันหิวตลอด นี่เขาเรียกผีกระสือ มันเกิดจากอะไร เกิดจากรากเหง้า เพราะรากเหง้าไม่ได้ถูกทำลายเมื่อรากเหง้าไม่ได้ถูกทำลาย ไม่ได้ลดละออกไป ก็คือรากเหง้าแห่งไฟสามกอง ไอโทสะก็เป็นเปรตเห็นไหม มีอารมณ์ความหลง แล้วก็เป็นเปรตแล้ว มีความอยากมากก็เป็นผีตะกละ แล้วนี่แหละ ทีนี้เมื่อเรากำจัดอกุศลตรงนี้ไปได้ ทีนี้จิตเราจะสงบ เมื่อจิตเราสงบแล้ว เราก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งปวงให้เปรตอสุรกายทั้งหลายทั้งปวง ผีหาซาตานทั้งหลายทั้งปวง พอเราทำอยู่บ่อยๆ จิตมันก็เกิดเมตตา ลดละอารมณ์ได้แบบนี้ เขาก็ไปเกิด เมื่อเขาไปเกิดแล้ว บุญเราอุทิศบ่อยๆแล้ว ทีนี้เขาก็พ้นได้ เมื่อเขาพ้นเราก็พ้น ทำไมไอ้เปรตตัวนั้นเป็นใคร เป็นบิดามารดาเรา เข้าใจไหม กระหังตัวนั้นเป็นใครก็เป็นบิดามารดาเรา เราจะไปผลักไสผลักส่งได้อย่างไร เพราะเรามีเลือดมีเนื้อของท่านอยู่ในตัว ท่านจึงมาอาศัยเราได้ เขาเรียกว่ามี ดี เอ็น เอ เหมือนกัน เขาต้องมาสิงสู่เราได้สิ ก็นี่เรากลัวของเรา นี่เรียกว่ากลัวตัวเอง ถ้าหากว่าเราต้องเจอผีข้างหน้า เราก็เป็นผีเหมือนกัน ทีนี้เราต้องพิจารณาให้ถึงซากศพอสุภะเขาเรียกผีทั้งนั้น อันว่าผีนั้นเขาเรียกว่าของทิ้งแล้ว จึงเรียกว่าผีเอาไปป่าช้า เขาเรียกว่าคนตาย เขาเรียกว่าผี ก็มันใช้ไม่ได้แล้ว ต้องเอาไปทิ้ง ทำไมผีมันถึงเฮี้ยน อันนี้ก็ต้องดูตามอารมณ์จิตของมัน ที่มันยังไม่ละวางอารมณ์ มันไปผูกอะไร มันก็จะไปสิงในสิ่งนั้นได้ มันไม่มีที่ยึดเหนี่ยว ดังนั้นเราต้องภาวนาจิต กำจัดละอารมณ์เหล่านี้ออกไป จนจิตเรานั้นคลายความยึดมั่นถือมั่นนั้นแล พวกผีเหล่านี้มันจะไปเกิดได้ ก็คือการน้อมอุทิศส่วนกุศล บุญกุศลให้กับบิดามารดา ผีปู่ย่าตายาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย ผีพรายผีอะไร ตระกูลผีทุกตระกูลผีให้มาเอาบุญกุศลซะให้หมด อันว่าผี ผีเหมือนกัน แต่ว่าจำแนกออกไปไม่เหมือนกันอีก อารมณ์จิตของมันมีมากมายมนุษย์น่ะ ความโลภไม่เท่ากัน ความอยากก็ไม่เท่ากัน เพราะงั้นเราต้องรู้เรากลัว กลัวอะไร ถ้าโยมมีสติมีศีลตั้งมั่น โยมจะไม่มีอะไรเข้ามาแทรกโยมได้เลย ถึงเข้ามาโยมก็ไม่กลัว เพราะโยมรู้ว่าสิ่งที่โยมไปกลัว มันคืออะไร เพราะว่าในขณะใดที่โยมรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น มันจะเข้ามาสู่จิตใจโยมได้ทีนี้ นั่นเขาเรียกว่าถูกครอบงำแล้ว มันสิงเราแล้ว บางทีมันก็เร่าร้อน สวดมนต์มากๆ ไอ้พวกนี้ก็เร่าร้อน มันจึงมีการต่อต้านภายในจิต เอาแค่นี้อย่าสวดมาก พอแล้ว เห็นไหม แต่ที่จริงแล้ว ถ้าผีเขามีสัมมาทิฏฐิที่ดีแล้ว เข้าใจแล้วว่าการสาธยายมนต์ เมื่อถึงในมนต์สวดมนต์มานาน เมื่อสวดมนต์จิตมันก็สงบร่มเย็น แล้วมันจะเกิดเป็นบุญ พอมันเกิดเป็นบุญเขาก็จะได้บุญกุศล เพราะว่าเขามีมิจฉาทิฏฐิอยู่ เพราะว่าตอนที่เขานั้นเป็นมนุษย์ เขาไม่ได้สวดมนต์ภาวนาเลย เขาจึงไม่รู้คุณของพระรัตนตรัยนั่นเอง พวกเหล่านี้จึงไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายทั้งนั้น ดังนั้นเมื่อจิตเราสงบร่มเย็นแล้ว ให้แผ่เมตตาจิตออกไป สรรพสัตว์ทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย สรรพวิญญาณทั้งหลาย ญาติมิตรขาดมิตรที่มีมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายทั้งปวง ขอจงมาน้อมในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศไป ขอให้เขาตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ขอให้อำนาจบุญกุศลช่วยอุดหนุนค้ำชูให้เขานั้นพ้นทุกข์พ้นภัย หากพวกนี้เป็นญาติพี่น้องตระกูลของข้าพเจ้า ขอให้มาโมทนาในบุญกุศลนี้ไม่มีประมาณ ขอให้ได้รับประโยชน์ไป ให้พ้นจากขุมนรกทั้งหลายทั้งปวงที่ยังทนทุกข์อยู่ นั้นของเหล่านี้บอกว่าเป็นของงมงายหรือไม่ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่งมงาย แต่มันมีอยู่แล้ว มีก่อนที่โยมจะเกิด แต่คราวนี้โยมไม่ได้ไปสนใจ คือโยมไม่รู้นั่นเอง สิ่งที่โยมไม่รู้อย่าคิดว่าสิ่งนั้นไม่มี แต่เมื่อเรารู้แล้ว เราเข้าถึงแล้ว เราก็ต้องประพฤติปฏิบัติ ไอ้การจะไปไล่ผีไล่สางน่ะ มันไม่ใช่เรื่อง ไอ้สิ่งที่ควรจะไล่ คือไอ้สิ่งที่เป็นอกุศลของเรานี้แล นั่นคือผีขโมด ผีตะกละทั้งปวง เข้าใจไหม เพราะว่าถ้าเราลดอารมณ์เหล่านี้ กำจัดอารมณ์อกุศลเหล่านี้ได้ ผีเหล่านี้พอมันได้รับบุญกุศลมากๆเข้า มันเข้าใจ แล้วเมื่อมันเจริญปัญญา เจริญศีล เจริญธรรม มันก็เรียกว่ามีศีลแล้ว ก็เลื่อนภพเลื่อนภูมิเป็นเทวดาได้ ไม่เป็นเวรอาฆาตพยาบาทต่อกัน ยิ่งบ้านเรือนใดสวดมนต์ภาวนาจิตอยู่บ่อยๆ เป็นนิจ นั่นแหละจะมีเทวดามาชุมนุมรักษา เขาบอกว่าห้องที่น่าอันตราย และมีวิญญาณมากที่สุด ก็คือห้องนอนของตัวของโยมเอง ถ้าเรียกง่ายๆ เขาเรียกว่าเป็นห้องดับจิต ทำไมถึงบอกว่าห้องดับจิต ก็โยมนอนไปสักพัก เดี๋ยวจิตโยมก็จะดับแล้ว ก็หลับลงไป งั้นโยมอย่าเพิ่งทำอย่างนั้นมันอันตราย โยมต้องมีสติก่อนที่โยมจะหลับลงไป ระลึกถึงความตายที่จะเกิดขึ้น นั้นคราใดที่เรามีความกลัวก็ดี ให้เรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง น้อมจิตเข้ามาเป็นที่พึ่งแล้ว จิตเรานั้นไม่มีความกลัว ไม่มีความสะดุ้งผวา จิตเราเป็นปกติแล้ว เท่ากับว่าศีลเราบังเกิด เราให้น้อมจิตแผ่เมตตาจิตออกไป ให้สัพพวิญญาณดวงจิตทั้งหลายทั้งปวง ให้เขาได้อาศัยในพระรัตนตรัย เป็นแสงสว่างนั้น ให้เราเป็นสะพานเชื่อมต่อ เข้าใจไหม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุ กับเพจธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ